นี่คือกุญแจดอกที่สองนะหรือมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมอยากให้มันเป็นสิบแปดบวกนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวิว MOV Studio นะฮะ ก็วันนี้ว่างครับ ไม่มีอะไรทำก็จะมาดูเป็นภาพยนตร์อนิเมะฮะ ที่เก่ามากก็ไม่เก่ามากเท่าไหร่ฮะ ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ในช่วงปลายปีครับผม ชื่อเรื่องว่า Your Name ฮะ หลับตาฝันถึงชื่อเธอครับ ชื่อญี่ปุ่นก็คือ kiminonawa นะฮะ หน้าหนังนี่คือหน้าหนังไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจ คือผมไม่ได้ดูนานมากแล้วครับ เป็น สองสาม ปีได้แล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเรา มาเริ่มบรรเลงกันเลย ก่อนดูต้อง ต้องมีอะไรกินฮะ ไม่งั้นดูไม่รู้เรื่อง สมาธิอยู่ที่ปากฮะ ต้องเคี้ยวไปดูไป โอ้ เปิดฉากมาก็ขนลุกแล้ว นี่คือกุญแจดอกแรกของหนังเรื่องนี้นะฮะก็คือ
朝、目が覚めるとなぜか泣いている。
ดาวหางที่เราเห็นตอนแรกครับ คือบางคน
そういうことが
อาจจะมองว่า เอ้ยมันเป็นฟุตเทจท้องฟ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
時々ある。
見ていたはずの夢は
แต่จริงๆ คือมันคือกุญแจกุญแจแรกครับ
いつも思い出せない。
ที่กำลังจะบอกว่า
ただ
มันมีอะไรที่เกี่ยวกับดาวหางแน่นอน
ただ、何かが消えてしまったという感覚だけが目覚めてからも長くただひたすらに美しい眺めだった。
ああ、このまま僕たちの声が
เพลงแม่งโคตรเพราะเลย
世界の端っこまで消えることなく届いた。
นี่แค่ intro ฮะผมโอ้โห
ああ、願ったら何がしかが叶う。その言葉の目をも見れなくなったのは一体いつからだろうか、何故だろうか。決めよう。君の名を今追いかけるよ。
แต่ยอมรับว่าเพลงเพราะมากฮะ หนังเรื่องนี้ อ๋อ เสียงโทรศัพท์เข้า <coughs> ทาคิคุง ชื่อของฉันคือ มิซึฮะ ทาคิคุงกับมิซึฮะ จริงๆผมอยากให้มันเป็นสิบแปดบวกนะ แบบ เห็นเห็นไปเลยอะไรเงี้ย เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ
んんお姉ちゃん、何しとるの？
มับเขาให้ ว้าว <laughs> นี่ไงนี่คือ รายงานของดาวหางที่จะเกิดขึ้น ในหนังเรื่องนี้แน่นอน ชอบนะผมชอบว่าผมว่าดนตรีมันเพราะอะอย่างเช่น อย่างเงี้ย sound เล็กๆน้อยๆแบบว่าเป็น ฟุตการเดินไปโรงเรียนของนางเอกก็ยังแบบมี sound คลอขึ้นมาแบบชอบเสียงนางเอกนะเสียงนางเอกแบบ ดูน่ารักดีนะ แสดงว่านางเอกก็ต้องแบบว่า มีบุคคลที่สองอยู่ในร่างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าถูกผีสิง นี่คือกุญแจดอกที่สองฮะคือมันคืออะไรอะไรอย่างนี้เป็นคำถาม
うん。
เธอคือใคร
でもない時間。
แดนสนธยา
世界の輪郭がぼやけて、人ならざるものにと言ったそうです。
แดนสนธยาคือช่วงระหว่างกลางวันกลางคืนฮะช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกประมาณว่า มันเป็นช่วงทไวไลท์ฮะช่วงที่แสงพร่ามัวอะไรประมาณนี้
名前覚えてるわね。
งง งงเชี่ยเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย
覚えうん。あんただって昨日早く東京
เป็นอนิเมะที่ภาพสวยมากครับ
まあね、本当に何もないもんな、この街。
คนวาดนี้ใส่ใจรายละเอียดดีมากฮะ คือหนังที่ดีเนี่ยต้องประกอบไปด้วยแสงสีและเสียงฮะแต่ อนิเมะเรื่องนี้นี่ทำได้ดีมาก
もうこんな街嫌や。こんな人生嫌や。来世は東京のイケメン男子にしてください。
อะไรตุงๆอ๋อแสดงว่านี่เป็นนางเอก ทาคิ คือความต้องการของนางเอกเนี่ยคือต้องการที่จะมาอยู่ในเมืองฮะความฝันของนางเอกคือการได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองฮะพอได้มาอยู่ในร่างของพระเอกแล้วแบบว่าเห็นเมืองอะไรเงี้ยความคึกครื้นของ บรรยากาศของคนในกรุงอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเออมันมหัศจรรย์อะไรเงี้ยคือผมสังเกตได้อย่างหนึ่งนะตอนที่ ฉากแรกที่นางเอก นอนอยู่บนเตียงอ่ะที่โทรศัพท์เข้ามันเป็น iPhone iPhone ห้า เออลักษณะเป็นของ iPhone ห้า แต่ว่าที่ใช้ดู Google Map เมื่อกี้มันเป็น iPhone หก แล้ว นั่นก็หมายความว่า
まさか昼からとはね。飯行こうぜ。
เส้นเวลาหรือเปล่าที่แตกต่างกันอะไรอย่างนี้เพราะว่าเทคโนโลยีมันไม่เท่ากัน
メール無視しやがって。迷えんだよ。
あ、
ああ。
คือตอนนี้นางเอกคิดว่าตัวเองกำลังฝันอยู่นะเพราะว่า ร่างของพระเอกมัน อ๋อทำงานร้านอาหาร
じゅうにばん手。トリュフは品切れだって言ったろう。声が小さいよ。
<laughs> หน้าตากูรู้เลยว่าเป็นตัวโกง
ちょっとお兄さん。あ、はい。
หน้าตาแม่งชั่วชิบหายเลย
ピザにさ。でも
มากับพวกโฮเซนปะเนี่ยหัวร้อนเชียว
イタリアンの厨房で用事が入るなんてことは。
あ、
ああ、このお兄。
ここはいいから。
覚えてないっすよ、俺。ふざけんなよ、こら。
奥寺入りまーす。お疲れ様。
เธอเป็นใคร เป็นอะไรของเธอ
お姉ちゃん、今日はおっぱい触っとらんに。ご飯。
นี่ไง reaction ของเพื่อนมองแบบแปลกๆแสดงว่า
な、なんか視線を感じるんやけど。
พระเอกเนี่ยมันต้องทำอะไรแบบแผลงๆแน่นอน
うん。お姉ちゃん、
อืม
もしかして。
ああ、これってもしかして俺は夢の中であの女と
入れ替わっと
入れ替わってる。
る？
คือนางเอกกับพระเอกตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่าสองคนนี้สลับร่างกัน
目も合わせやしないんだい。遅いよと
พระเอกนี่สบายเลยนะ โอ้โห
入れ替わっていた時の記憶は目覚めるとだんだん不鮮明になってしまう。
เวลาพระเอกกับนางเอกนอนหลับเนี่ย
それでも
ก็จะสลับร่างกัน
俺たちは確かに入れ替わっている。周囲の反応がそれを証明している。だからそれなのに
อาทิตย์ละสองถึงสามครั้ง
あの男は。
ฉากนี้เป็นฉากที่สนุกมากนะผมว่าการตัดต่อบวกกับ sound เพลงที่แบบว่าเออมันดูเข้ากันแล้วแบบเป็นอารมณ์ที่สุดยอดอะถ้าตรงๆผมละสายตาจากฉากนี้ไม่ได้เลยนะ
いねえじゃねえか。
私は
นางเอกผู้หญิงมาบอกรัก
いないんじゃなくて作らないの。
อาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้ตลาดอะไรเงี้ยประจวบยะลาปัตตานีตุรกี